Hi สาวๆ วันนี้จะมาแชร์ครีมกันแดด 4 ตัวที่ชอบที่สุด เริ่มจากอันดับ 4 เป็น Dior Snow UV Shield นะคะ SPF 50 PA บวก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 เนื้อน้องจะค่อนข้างหนักนิดนึง พอใช้ไประหว่างวันแล้วเวลาแต่งหน้า มันจะทิ้งความ glow ไว้บนหน้า อันนี้คือสิ่งที่ชอบแล้วก็กลิ่นหอมค่ะ อันดับ 3 ของเราในวันนี้คือตัว KC UV Special นะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวก Sun Protective Waterproof ใช้แล้วอ่ะมันซึมลงผิวเร็วจริงๆ แล้วก็มีความแบบแต่งหน้าสวยแล้ว smooth ก็คือมันเบลอรูขุมขนด้วยนะ เห็นไหม มัน matte ไปเลย อันดับ 2 ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ Beauty of Joseon เป็น Relief Sun Aqua Fresh Rice นะคะ SPF 50 PA บวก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 เป็นครีมที่ไม่หนักหน้า แล้วก็ทาแล้วก็ซึมง่ายมากเลย นี่ เลิศ อันดับหนึ่งที่ฉันอยากจะนำเหนอในวันนี้ Smooth E Physical Sunscreen ค่ะ เป็น 100% Physical Sunscreen นะคะ แล้วก็ 0% Chemical สีเบจใช้แล้วคือเนื้อแบบว่าซึมเร็ว แล้วก็มันช่วยเบลอสีผิวที่ไม่เท่ากัน แล้วก็รูขุมขนที่มันเห็นชัด มันไม่อุดตันไม่ก่อให้เกิดสิวด้วยนะ ใครเคยลองใช้ตัวไหนกันบ้างแล้ว หรืออยากให้ลองตัวไหนเพิ่มไหมมีตัวไหนที่ใช้แล้วรู้สึกว่าจึ้งอยากให้ลองมารีวิวดูก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ